โควิดยังไม่ซา ปัญหาฝุ่นพิษ PM สองจุดห้า กลับมาซ้ำ ปัญหาฝุ่นพิษ PM สองจุดห้า ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนมหาศาล ก่อนหน้านี้ประกาศปัญหาฝุ่นพิษ PM สองจุดห้า เป็นวาระแห่งชาติ และก็ตั้งกรรมการ ตั้งกรรมการ ตั้งกรรมการไปเรื่อยๆ แล้วไม่มีผลอะไร ก็ตั้งกรรมการติดตามการทำงานของกรรมการอีกที พอสื่อมวลชนถามก็จะตอบว่าตั้งกรรมการไปแล้ว ไม่รู้ทำไม ถึงไม่ยอมหันไปดู หรือสำรวจดูแนวทางแก้ปัญหาของประเทศอื่นกันบ้างว่าเขาแก้ปัญหาฝุ่นพิษ PM สองจุดห้า กันอย่างไร จีนเขาสั่งห้ามประชาชนห้ามปิ้งย่างติดสปริงเกอร์ยักษ์ยิงจรวดสร้างฝนเทียมเกาหลีใต้เขาใช้โดรนสอดแนมพื้นที่ที่ห้ามปล่อยมลพิษอินเดียเขาสั่งเพิ่มตู้ขบวนรถไฟเพื่อรองรับและเชิญชวนให้ประชาชนหันมาใช้บริการขนส่งสาธารณะมากกว่ารถยนต์ส่วนตัวสเปนเขาจำกัดเวลารถเข้าออกบางพื้นที่เพื่อควบคุมคุณภาพอากาศไม่ให้เกิดมลพิษฝรั่งเศสเขาสั่งห้ามรถดีเซลวิ่งเข้าใจกลางเมืองหลวงแต่ประยุทธ์จันทร์โอชากลับแก้ปัญหาโดยการตั้งกรรมการตั้งกรรมการแล้วก็ตั้งกรรมการปัดโธ่